กฎหมายพาณิชย์ หน่วยที่ 14 เรื่อง ตัวแทน-นายหน้า ลักษณะสำคัญของสัญญาตัวแทน 1. สัญญาตัวแทนต้องมีคู่สัญญา 2. บุคคลที่เป็นตัวแทนต้องมีความสามารถตามกฎหมาย 3. กิจการที่ตัวแทนกระทำ 4. การเป็นตัวแทน การเป็นตัวแทนกระทำได้สองวิธี 1. การตั้งตัวแทนโดยชัดแจ้ง หมายถึงการตั้งตัวแทนโดยการทำสัญญาตัวแทน หรือที่นิยมเรียกการมอบอำนาจ 2. การตั้งตัวแทนโดยปริยาย หมายถึง ตัวการกับตัวแทนไม่มีการทำสัญญาหรือมอบอำนาจกันอย่างชัดแจ้ง แต่โดยพฤติกรรมทำให้เข้าใจมีการตั้งตัวแทนแล้ว วิธีการตั้งตัวแทน 1. ต้องทำเป็นหนังสือ หมายถึงกิจการนั้นๆ ถ้ามีการทำนิติกรรม จะต้องทำเป็นหนังสืออย่างเดียว หรือทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ได้แก่ การทำสัญญาจำนอง สัญญานี้จะต้องทำตามแบบนิติกรรม คือ ทำเป็นสัญญาลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่าย การตั้งตัวแทนเพื่อทำแทน ก็ต้องทำเป็นหนังสือมอบอำนาจไป ที่เรียกกันว่าใบมอบอำนาจ ใบแต่งตั้งตัวแทน หน้าที่และความรับผิดชอบของตัวแทนต่อตัวการ 1. ตัวแทนต้องทำตามคำสั่งของตัวการที่แสดงออกชัด 2. ตัวแทนต้องทำการตามคำสั่งของตัวการและใช้ความระมัดระวังและฝีมือตามสมควร 3. ตัวแทนต้องทำการด้วยตัวเองเว้นแต่จะมีอำนาจใช้ตัวแทนช่วงทำการได้ หน้าที่และความรับผิดของตัวแทนต่อตัวการ 4. ตัวแทนต้องแจ้งให้ตัวการทราบถึงความเป็นไปในกิจการที่ตัวการมอบหมายให้ว่าสำเร็จ 5. ตัวแทนรับเงินและทรัพย์สินอย่างอื่นจากบุคคลภายนอกไว้เกี่ยวด้วยการเป็นตัวแทน 6. เงินที่ตัวแทนรับไว้จากการเป็นตัวแทนไม่ควรส่งให้ตัวการ ควรนำมาใช้เป็นประโยชน์แก่กิจการตัวการ แต่ไม่ส่งและเอาไปใช้เป็นประโยชน์ของตนเสียนอกจากจะส่งคืนเงินแล้ว ยังต้องเสียดอกเบี้ยเงินนั้นให้นับตั้งแต่วันที่ได้เอาไปใช้ หน้าที่และความรับผิดของตัวการต่อตัวแทน 1. มีหน้าที่ต้องจ่ายบำเหน็จให้ตัวแทนถ้ามีข้อตกลงกันไว้ โดยหลักแล้วตัวแทนไม่มีสิทธิ์จะได้รับบำเหน็จ เว้นแต่จะมีข้อตกลงกันไว้ในสัญญาว่ามีบำเหน็จ หรือทางการที่คู่สัญญาประพฤติปฏิบัติต่อกันนั้น เป็นปริยายว่ามีบำเหน็จ หรือเคยเป็นธรรมเนียมมีบำเหน็จ 2. มีหน้าที่ต้องจ่ายเงินทดรองให้ตัวแทน กล่าวคือ ถ้าตัวแทนมีความประสงค์ต้องการเงินไว้ใช้จ่ายเมื่อจำเป็นในกิจการงานที่ตัวการมอบให้ ตัวการต้องจ่ายเงินทดรองให้ตัวแทนตามประสงค์ 3. มีหน้าที่ต้องจ่ายเงินให้ตัวแทนที่จ่ายเงินทดลองไปก่อน 4. มีหน้าที่ต้องชำระหนี้หรือให้ประกันอันสมควรแก่ตัวแทน หากตัวแทนได้ทำกิจการตามที่ตัวการสั่ง หรือมอบหมายเป็นอันเหตุให้ตัวแทนต้องรับภาระเป็นหนี้สิน และที่ตัวแทนทำไปนั้นก็เป็นเหตุอันสมควรและเหมาะสม ตัวการต้องชำระหนี้แก่ตัวแทน หรือให้ประกันอันสมควรแก่ตัวแทน 5. มีหน้าที่ต้องชำระค่าเสียหายให้ตัวแทน หากตัวแทนได้ทำกิจการตามที่ตัวการมอบหมาย และเป็นเหตุให้ตัวแทนต้องได้รับความเสียหาย อันเกิดขึ้นมิใช่เพราะความผิดของตัวแทนแล้ว ตัวการจะต้องชำระค่าเสียหายนั้นให้ตัวแทน สัญญานายหน้า ลักษณะสำคัญของสัญญานายหน้า หลักกฎหมายลักษณะสำคัญนายหน้ากำหนดไว้ว่า บุคคลผู้ใดตกลงจะให้ค่าบำเหน็จแก่นายหน้า เพื่อชี้ช่องให้ได้เข้าทำสัญญาก็ดี จัดการให้ทำสัญญาก็ดี ท่านว่าบุคคลผู้นั้นจะต้องรับผิดชอบใช้ค่าบำเหน็จ ก็ต่อเมื่อสัญญานั้นได้ทำกันสำเร็จเนื่องแต่ผลแห่งการที่นายหน้าได้ชี้ช่องหรือจัดการนั้น ถ้าสัญญาที่ได้ทำกันไว้นั้นมีเงื่อนไขเป็นเงื่อนไขบังคับก่อนไซร้ ท่านความรับผิดของนายหน้า 1. นายหน้าอาจถูกบอกเลิกการให้ค่าบำเหน็จจากคู่สัญญาได้ หากนายหน้านั้นทำการให้แก่บุคคลภายนอกฝ่าฝืนข้อตกลงหรือธรรมเนียมที่จะปฏิบัติต่อกัน หรือฝ่าฝืนต่อการทำหน้าที่นายหน้า คือการทำรับบำเหน็จจากบุคคลภายนอกโดยไม่ชอบ ซึ่งถ้าเป็นนายหน้าที่สุจริตแล้วจะไม่ยอมรับ 2. ความรับผิดในสัญญา โดยหลักแล้ว นายหน้าไม่ต้องรับผิดไปถึงรายละเอียดในสัญญาของคู่สัญญา เช่น การรับชำหนี้ที่ทำกันไว้ เพราะตนเป็นผู้จัดการชี้ช่อง เว้นแต่ตนปกปิดมิได้บอกความจริงให้คู่สัญญาทราบว่าตนทำการในฐานะนายหน้าของผู้ใด หากปกปิดเช่นว่านี้ นายหน้าจะต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกโดยลำพังตนเอง ความระงับของสัญญานายหน้า 1. สัญญาระงับโดยข้อตกลงหรือบอกเลิกสัญญานายหน้า 2. สัญญาระงับโดยผลของกฎหมาย